บางทีก็คิดว่าเรายังดีไม่พอครับ ทำไมเราทำไม่ได้อย่างคนอื่น ที่เคยเป็นแชมป์รายการมวยรอบปูนเสือครับคนที่ 22 ของช่อง 7 สีครับ สวัสดีครับผมก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับครับ ตอนนี้อายุ 20 ปีครับมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไฟนี้ชกในรุ่นน้ำหนัก 127 ปอนด์ครับผู้ชกไฟนี้นะครับเป็นน้องจากว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับไฟที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ตื่นเต้นครับดูคู่ชกมาแล้วครับคิดว่าคู่ชกเป็นมวยฝีมือครับเป้าหมายในไฟนี้ก็อยากชนะครับแล้วก็อยากให้คนดูประทับใจครับ ไม้เด็ดที่จะเอาไปชกก็ใช้ความแข็งแรงของร่างกายกดดันคู่ต่อสู้ครับ ชกมวยมาก็ประมาณ 10 กว่าปีครับแรงบันดาลใจในการชกมวยก็คือพ่อกับแม่ครับอยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ครับเริ่มชกมวยครั้งแรกแพ้ครับ เคยเป็นแชมป์รายการมวยรอบปูนเสือครับคนที่ 22 ของช่อง 7 สีครับตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับก็ แค่ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจชกพอชกชนะไปเรื่อยๆมันก็มีความมั่นใจเองครับ ไม่ถึงกับเลิกมวยครับแต่ว่าเคยหยุดไปพักร่างกายหลังจากที่เริ่มฟอร์มไม่ดีแล้วก็มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็พักไปครับคนที่ดึงกลับมาชกมวยอีกครั้งก็เป็นแม่ครับก็คือที่บ้านก็ลำบากก็เลยอยากให้ผมกลับมาชกมวยมันก็ได้เงินพอไปจุนเจือช่วยครอบครัวครับถามว่ารักไหมก็รักครับตอนนี้เพราะว่าทำให้ผมมีอะไรหลายๆอย่างก็รักครับ คนที่อยากจะขอบคุณนอกจากพ่อแม่ก็มีครูบาอาจารย์ครับที่คอยสั่งสอนแล้วก็พี่นัทกับพี่เบลครับแล้วก็พี่ตั้มนะครับที่ให้โอกาสผมได้กลับมาชกมวยอีกครั้งครับเวลาแพ้กลับมาบางทีก็คิดว่าเรายังดีไม่พอครับ บางครั้งก็น้อยใจครับที่ทำไมเราทำไม่ได้อย่างคนอื่นผมยินดีกับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเก่งก็ชื่นชมครับ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตก็อยากทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ก็รู้สึกไม่ดีครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ผลงานพิสูจน์แต่ว่าที่ผ่านมายังพิสูจน์ไม่ได้ไฟนี้ก็อยากจะพิสูจน์ครับรับรองว่าไฟนี้ทุกคนจะได้เห็นก้องโนวาในเวอร์ชั่นใหม่แน่นอนครับผมจะทำให้เต็มที่ครับไฟนี้ผมฟิตซ้อมร่างกายมาอย่างดีแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนติดตามชมครับผมจะใช้ทุกอย่างที่มีครับไฟนี้นะครับอยากให้เป็นไฟที่สนุกที่สุดฝากแฟนๆนะครับมาดูมาเชียร์กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ